สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรสองตัวรูด ในงวดประจำวันที่เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่หกนะครับผม สำหรับวันที่หกนะครับผมแอดมินให้รูดอยู่ที่ห้ากับเจ็ดนะครับผม สำหรับแนวทางนะครับผมแอดมินกันอัดให้อยู่ที่แปดสอง มาจริงนะครับผมสำหรับตัวกันอัดมาในรอบเฉพาะกิจนะครับผมสองแปดแอดมินให้อยู่ที่แปดสองนะครับผม สำหรับแนวทางเมื่อวานนะครับผม สำหรับเจ็ดไม่มานะครับผมมาเฉพาะห้า สี่ ห้านะครับผม สายวิ่งสายรูดได้แปดห้า ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่เจ็ด ชอบก็ค่อยตามนะครับผมแนวทางมีเข้าไม่หลุดนะครับผม แอดมินจะให้อยู่ที่ห้ากับเจ็ดตัวเดิมนะครับผม ห้ามีห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าหก และก็ห้าเจ็ด สำหรับเจ็ดนะครับผมมีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดหก และก็เจ็ดแปด สำหรับเบิ้ลนะครับผมมีหนึ่งหนึ่ง สองสอง สี่สี่ ห้าห้า และก็เจ็ดเจ็ด สำหรับสามตัวนะครับผม สามห้าหนึ่ง ศูนย์ห้าสอง สามหนึ่งเจ็ด แล้วก็หกเจ็ดหก เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ